สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Dark Story นะครับวันนี้ ครั้งที่แล้วผมตีบวก10หอกแดงไปซึ่ง มันแรงไม่พอนะบวก10หอกแดงเนี่ยแรงไม่พอตอนนี้มันมีอาวุธส้มนะครับระดับตำนานนะอันนี้แค่เป็นวีรบุรุษผมเลยไปจัดอาวุธส้มมาแล้วแล้ววันนี้จะตีบวก10นะครับก็คือ ผมจะตีบวก10แหวน2วง ถุงมือ1ข้างแล้วก็หอกส้มนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูหอกส้มกันดีกว่า ผมจัดเต็มมาเรียบร้อยครับ นี่ครับหอกส้ม อันนี้ของเก่าเอาอันนี้เก็บก่อน มาพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังครับ เดี๋ยวเราทำการบวก10หอกนะครับเขาบอกว่ามันโอนได้ใช่ครับมันมีระบบเกมนี้นะผมจะบอกว่าสำหรับผู้เล่นเนี่ยที่มีหอกแดงบวก10นะครับแล้วต้องการเปลี่ยนไปใช้หอกส้ม ใช่ไหมผมมีหอกส้มแล้ว ซึ่งคุณไม่ต้องตีบวกใหม่ครับระบบมันดีมากมันเรียกว่า ระบบการสืบทอดครับ เหมือนพ่อถ่ายทอดพลังงานให้ลูกแบบนั้นเลยมาดูนะ คือมันเป็นเกมออนไลน์เกมแรกๆเลยที่ผมเจอแบบเฮ้ยระบบนี้แม่งเจ๋งเจ๋งโคตรๆดูนะอุปกรณ์ที่จะสืบทอด สวมใส่ เนี่ยเห็นปะผมเอาบวก10หอกแดงใช่ไหมถ้าสืบทอดมามันจะเหลือบวก6ครับ เห็นไหมบวก10หอกแดงสมมุติเราไม่ใช้แล้ว สืบทอดมาจะเหลือบวก6ใช่ไหมครับแต่หลายคนถามว่าเฮ้ยมันคุ้มตรงไหน บวก10เหลือบวก6ผมบอกก่อนนะตรงนี้เลยอาวุธแดงนะครับ อาวุธแดงตีบวก1ใช้หินกี่ก้อนดูนะ ใช้หิน10ก้อนบวก1นะอาวุธแดง ส่วนอาวุธส้มบวก1นะครับ ใช้หิน27ก้อน เห็นอะไรปะ อาวุธแดงบวก1ใช้หิน10ก้อนอาวุธส้มบวก1ใช้หิน27ก้อนเท่ากับว่าเราไม่เสียอะไรเลยเว้ยก็คือการที่เราเอาบวก10หอกแดงเนี่ยมาโอนเข้าหอกส้มนะเราไม่เสียอะไรเลยดังนั้นผมแนะนำนะครับว่าคนที่มีของบวก10อยู่แล้วไม่ต้องขายครับ เก็บมาโอนสืบทอดให้อาวุธเลเวลถัดไปได้เลย ดีไหมระบบเกมนี้ดีมาก ไม่ว่าเกมไหนก็ตามนะครับผมแทบไม่เคยเจอระบบนี้มาก่อน มันโอนถ่ายทอดตีบวกมาได้เลย เจ๋งเนาะ นี่คือระบบถ่ายทอดนะครับก็แนะนำนะสำหรับคนที่ เล่นนะครับ เอาหอกสืบทอด วัสดุสวมใส่ มันจะกลายมาเป็นหอกส้มบวก6ให้ผม ดีปะนอกจากนั้นมันถ่ายทอดมาไม่พอค่าความผูกพันที่อยู่ในหอกแดงนะครับ เห็นไหมมันผมเลเวล2แล้ว91ใช่ปะมันโอนมาด้วย ทั้งโจมตีและป้องกันปัญหาที่ตามมาอีกปัญหาหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ตีบวกก็คืออะไร ตำลึงทองครับตรงเนี้ย มันไม่มีในเกมมันหาไม่ได้ มันต้องเอาไอ้นี่ไปขายครับเอาไพลินไปขายนะถึงจะได้ครับไปเอาพวกหยกสูงไปขาย มันต้องเอาพวกอัน นี้ครับเอาพวกการเน็ตเนี่ยไปขายร้านนะถึงจะได้ตำลึงทองนะครับดังนั้นผมอยากจะบอกว่ามีเทคนิคการทำตำลึงทองง่ายๆให้ครับ อันนี้อาจจะทำให้พวกพ่อค้าแม่ค้า หลายๆคน ไม่พอใจได้ซึ่งผมเอาเทคนิคมาบอกวิธีการหาตำลึงทองนะครับผมแนะนำเลยมาที่ Cash Shop นะครับ กล่องอัญมณีลึกลับครับ กล่องอัญมณีลึกลับซื้อ1กล่องครับ24บาท ดูนะผมซื้อ1กล่อง24บาทครับ มันจะได้สุ่มได้ของในเนี้ยอะไรไม่รู้แหละ ซึ่งขึ้นอยู่ว่าเราอยากได้อะไรนะครับเราก็ เปิดครับกล่องอัญมณีลึกลับผมได้หินชีวิตคุณภาพสูงมา นี่100ก้อน เวลาเอาไปบวกเนี่ยมันจะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดนะเนี่ยแต่ผมไม่อยากได้ใช่ไหม ผมก็เอาอันเนี้ยไปขายร้านนะครับดูนะ เอาหินคุณภาพสูงไปขายร้าน ซึ่งเราได้จากการเปิดกล่อง24บาท1อันจะได้10เหรียญทองครับดังนั้น24บาท เราได้มา 1,000 ตำลึงทองอย่าไปโดนพ่อค้าหลอกขาย 1,000 ตำลึงทอง100บาทไม่ 1,000 ตำลึงทองแค่24บาทครับ นี่คือวิธีหาตำลึงทองครับ24บาท อันนี้ผมไม่อยากได้นะผมอยากได้โจมตี ส่วนใหญ่เขาอยากได้อย่างอื่นกัน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอยากได้โจมตีก็ส่วนใหญ่เขาเนี่ยกล่องอัญมณีลึกลับเนี่ย เขาจะหวังพวกบวกโจมตีบวกนู่นนี่นั่นกันเพราะว่าเอาไปออฟในอาวุธนะครับ อาจจะโดนพวกพ่อค้าแม่ค้าเขม่งเอาได้ไม่เป็นไร นี่ครับมันใช้ 1,500 คืนนี้50แน่นอนครับก็จะจัดไปนะครับก็ใช้ 1,526 ตำลึงทองนะในการที่เอาหอกแดงบวก10ไปถามว่าคุ้มไหมผมบอกได้เลยว่าคุ้มไม่ว่าจะบวก10หรือบวก11เอาไปสืบทอดยังไงก็คุ้มนะครับเขาใช้ปริมาณหินเนี่ยที่ตีบวกมาในการคำนวณให้นะก็กดสืบทอดไปเลยครับ มันมาทั้งหมดเลยนะทั้งองค์ทั้งออฟนะถ้ามีออฟมาด้วยจะมาเกลี้ยงเลย อ่ะต่อมาก็ถึงเวลาสำคัญแล้วครับ เราใช้งบ 5,000 บาท ในการตีบวกกันดีกว่า นี่ผมจะทำการตีบวกอาวุธก่อนเลยซึ่งนี่เลยครับชั้นสูง โอ้โห107ก้อนยังไม่พอครับ ไม่เป็นไรครับนี่ 97% นะครับก็น่าจะเกือบ100แล้วไม่เอาไปจัดกันดีกว่า ได้เวลาแล้วครับตีบวก30 40 50ผมจัดมา50กล่องก่อนไปครับลุยครับ50กล่องนะครับหินตีบวกก็คือหินตีบวกเกมนี้มันดีนะมันสุ่มให้มีหลายแบบ จัดไปครับผมอยากได้ขั้นสุดยอด10อันไม่เคยเห็นเลยเหมือนกัน โอ้โห50กล่องนะครับชื่อไม่ขึ้นเลย สวยชิบหาย เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนเค็มมาก ตีบวก อ่ะกดไปแม็กเลยครับ คือกดแม็กเนี่ยเกมนี้เวลาตีบวกเนี่ยมีข้อดีคือการกดแม็กนะไม่ต้องเสี่ยง ผมไม่อยากเสี่ยงเยอะ ติดครับกดแม็กครับ โอ้โห170เลยเหรอ อย่าไปยอมใช่ไหม โอ้โห 95% โอ้ยเมื่อวานแม่ง 90% แตกมาแล้ว ผมต้อง 100% เท่านั้นนะอันนี้ก็บวก9แล้วนะครับ เอาเงินไม่พอผมใช้600,000 ปาด ลืมไปฮะตีบวกผมใช้เงินในเกมด้วย ผมว่าผมต้องซื้อกล่องอัญมณีลึกลับอีกครับตังค์ไม่พอนะอีกกล่องหนึ่งนะครับ งบ 5,000 บาทของเราทวนไปเท่าไหร่แล้วครับอย่านับเลยผมขอละ เอาแค่บอกว่ายอดวันนี้คือ 5,000 ก็พอครับส่วนเลือกอาวุธเนี่ยอย่าไปสนใจราคามัน อย่าไปสนใจเลยนะ อย่าไปสนใจเลย ตีบวกต่อครับตีบวกต่ออย่าเศร้าไปอย่าเศร้าไป บวก8แล้วตีบวก8แล้ว บวก9ครับ บวก9ครับบวก10ไม่อยากเสี่ยงครับเกมนี้มีข้อดีคือไม่ต้องเสี่ยงนะเราไปเสี่ยงกับการเปิดกล่องเอาดีกว่า บวก10ครับ บวก11คงไม่มาครับอุ้ยพอ เรียบร้อยครับกับการบวก10หอกนะครับต่อมาเนี่ยผมจะบวก10แหวนก่อนแล้วเดี๋ยวที่เหลือจะมาตีเป็น option ของหอกนะ อ่ะอีก50กล่อง หลอมๆไปครับ50กล่อง รอดูชื่อ อุ้ย20กล่องชื่อไม่ขึ้นเลย อีก18กล่องโอ้โหชื่อไม่ขึ้นเลยอ่ะ ได้เท่าที่เห็นเลยครับได้มาทั้งหมด278กับนี้อีก20เปิดอย่างโหดชื่อไม่ขึ้นเลยเปิดมา100กล่อง ที่บอกต่อ80เปิดพอเอ้ยยังไงก็ติดเห็นไหมคนอย่างผมที่เลข80เอ้ยติด มาดวง ติด80เฮ้ยอันนี้ถ้าตีได้อย่างนี้ตลอดคุ้มนะเนี่ย85เอ้ยติด เฮ้ย ติดเฮ้ยโหแม่งดวงมาว่ะบอกเลย80ติดเฮ้ยคุ้ม80ติด80ติด เฮ้ยบอกเลยว่าตานี้มันมา บวก7แล้ว80 5ติด เอ้ยประหยัดประหยัด 80ติดเฮ้ย ได้อยู่85ติด มันก็ easy อะครับ85เปอร์ คนมัน1 ใน 1 ใน 5มันไม่มาหรอก แต่เมื่อวานแพ้90เปอร์แตกวะ ช่างแม่งยังไม่นับ ต่อ10อยู่นี่10อยู่นี่ ดีใจเกอร์เลยโอ้โหตังไม่พอโถ่เอ้ย แลกไปเลย2 ล้าน เอาบวก10ไป ติดนะครับอย่างง่ายบอกแล้วว่ามันง่ายเกมนี้ตีบวกง่ายฮะเห็นไหมผมใช้งบนิดเดียว easy easy โอ้ได้เวลาบวกอีกแล้ว เกมนี้มีให้บวกเยอะเนาะ ตีบวกต่อครับ50กล่องพอไหม จัดไป88เปอร์85เปอร์คนจริงอ่ะ มันตียังไงก็ติด85เปอร์85เปอร์เฮ้ย85เปอร์เฮ้ยบอกเลยอ่ะวันนี้อ่ะ ของจริงอ่ะไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ85 6เอ้ย เอ้ย ล้มเหลวแล้วเริ่มเห็นแววขาดทุนเอา89ก็แล้วกัน จัดไปครับ89เปอร์ นี่ เมื่อกี้ได้กำไรมาเยอะ87เปอร์ไปครับ อย่าไปหยุดนะครับการตีบวก มันต้องมีความมั่นใจ บวก9ครับบวก9ผมอะ จัดไป บวก10ไม่มีคำว่าขาดทุนคนอย่างเราอะ ไป บวก10ชิวๆของเหลือเยอะดูของ ดูของเหลือ100 200 300 save ไม่ถึง 5,000 ผมบอกเลยไม่ถึง 5,000 นี่บวก10อย่างอื่นต่อยังได้เลยมั้งเนี่ย ขาดถุงมือเดี๋ยวแป๊บนึงนะ งบผมเหลืออีก 1,900 ก็ประมาณ 2,000 นะ จัดไปถุงมือต่อครับบวก10ชิ้นที่4จัดไปครับบวก10ไปแบบเข้มๆคนจริงอ่ะ ทำการใหญ่รุ่นใหญ่ใจมันต้องนิ่งเว้ย รุ่นใหญ่ใจมันต้องนิ่ง ระดับแล้วถุงเราต้องบวก10แล้วแน่นอนครับถุงมือเราต้องบวก10แล้วรุ่นใหญ่ใจมันต้องนิ่งนะทำอะไรเนี่ย คนเราอ่ะไม่จำเป็นต้องใช้100เปอร์ มันแหกเร็วจังวะ เมื่อกี้มันก็แค่มีแหกบ้างเล็กน้อย85จัดไปเห็นไหมติดแล้วเมื่อกี้มันมีจังหวะรถตกหลุมปุ๊บคนบ้าอะไรมันจะตีได้ตลอด เราจะตีให้ไม่ถึง 5,000 บาทไม่มันต้องธรรมดามันเป็นธรรมชาติ ไปเลย86เปอร์พอแล้วตีไป ติดนะครับถ้าเราตีกับดาบแดงแล้วเอาไปสืบทอดจะเดวได้ไหมเดวได้ครับ เดวได้ครับผมตีบวกกับดาบแดงแล้วสืบทอดผมสืบทอดมานะเราเพิ่งบวก8นะครับยังไม่จบครับโปรเจกต์ตีบวกเราไปต่อนะครับยังแค่บวก8ตีบวกต่อนะครับจัดไปครับ85ขอ87กันแล้วกัน88 65ก็ไปครับ หินมันเหลือ จัดเลยครับ 100% ทีสุดท้ายไม่ต้องไปวัด หินมันเหลือ กดแบบชิวๆฮะ บวก10ครับ 100% แค่ดีดนิ้วแบบทานอสมันก็มาแล้วอ่ะเจง ผมใช้งบไปทั้งหมดทั้งสิ้น 4,000 บาทครับบวก4ชิ้น ถ้าเกิดไอ้รวมไอ้ ของส้มชิ้นแรกไปด้วยก็น่าจะประมาณเกือบ 5,000 แต่ก็ไม่ถึงหรอก คือผมตีแค่80เปอร์ไงติดปะเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ การตีบวกของวันนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับกิจกรรมตีบวกหรืออะไรก็ตามนะครับชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ